คนใต้และคนไทยอย่างแท้จริง ทีนี้มาถึงเรื่องที่ลุงเชาสะเทือนใจ และเชื่อว่าลูกหลานที่ฟังอยู่ ก็คงรู้สึกจุกในอกไม่แพ้กัน เรื่องที่ชาวบ้านแบแฝพัฒนา ตำบลควนลัง ร้องเรียนกับท่านนายกต่อหน้าต่อตาว่า โบกรถปปคขอความช่วยเหลือสองคันแล้ว แต่เขาไม่จอด จนกระทั่งรถขบวนท่านนายกมาถึงถึงได้หยุดคุย พี่น้องครับ นี่แหละ คือมะเร็งร้ายที่เกาะกินระบบราชการไทยมานานแสนนาน ผมไม่ได้เหมารวมพี่น้องกู้ภัย หรือข้าราชการน้ำดีที่มีอยู่เยอะนะครับ แต่เหตุการณ์นี้มันสะท้อนให้เห็นว่าเรายังมีเจ้าหน้าที่บางส่วน ที่ทำงานแบบตามคำสั่ง แต่ไร้จิตสำนึกแห่งความเป็นมนุษย์ ลองหลับตานึกภาพตามลุงนะ ชาวบ้านยืนแช่น้ำ บ้านช่องข้าวของเสียหาย ความหวังเดียวคือรถหลวงที่วิ่งผ่านมา เขาโบกมือขอความช่วยเหลือด้วยความหวัง แต่รถกลับเร่งเครื่องผ่านไป